ตอนที่632ไม่ใช่ความบังเอิญ ทั่วทั้งอัฒจันทร์เต็มไปด้วยเสียงใครจะคิดว่าซู่มู่จะแพ้เกมนี้แพ้ให้กับคู่ต่อสู้ที่ไม่รู้จักนั่นคือราชาจิ้งจอกซู่มู่ ราชาแห่งสวรรค์ทั้ง8อยู่ในอันดับที่3และเป็นปรมาจารย์วิญญาณแผนกควบคุมคนแรกของสถาบันสัตว์ประหลาดแต่เขาแพ้ก็แค่แพ้ เมื่อซู่มู่กลับมายังพื้นที่รอสีหน้าของเขาก็กลับมาสงบ ไต้เหย่เอี้ยนเดินขึ้นมาอย่างรวดเร็วซู่มู่คุณสบายดีไหมหางของคุณ ซู่มู่ส่ายหัวอาการบาดเจ็บไม่ร้ายแรงเกินไปไม่เป็นไรฉันแพ้ฉันขอโทษทุกคน ไต้เหย่เอี้ยนรีบพูดผลการแข่งขันไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราจะหามันในภายหลังแต่ทำไมคุณไม่ใช้ชุดเกราะต่อสู้ล่ะ ซู่มู่ส่ายหัวเขาอายุน้อยกว่าฉัน5 ปี ดังนั้นเขาจึงต้องใช้ชุดเกราะต่อสู้ฮิฮิ หลงเย่เดินมาหาเขาและตบไหล่ของเขาอย่ารอช้ากลับไป สีหน้าของซู่มู่แข็งจากนั้นเขาก็พยักหน้าและเดินออกไปข้างนอก เสียงของหลงเย่ดังมาจากด้านหลังและไม่มีมุกตลกใดๆอยู่ในน้ำเสียงของเขาอีกต่อไปแต่เป็นเสียงที่ทุ้มและสง่างาม ในเกมต่อไปนี้ถ้าใครแพ้โดยประมาทเพราะเขาประเมินคู่ต่อสู้ต่ำเกินไป ก็แค่แพ้อย่าโทษฉันที่ไร้ความปราณีฉันไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นราชาแห่งวิทยาลัยสัตว์ประหลาด ใบหน้าของซู่มู่เปลี่ยนไปเขาเห็นมันและในที่สุดเขาก็เห็นมัน เมื่อถังอูหลินกลับมาหาสหายของเขาเสียงข้างนอกก็ดังสนั่นหวั่นไหวแม้กระทั่งในพื้นที่รอ เมื่อเขาเดินเข้าไปในพื้นที่รอผู้เล่นทุกคนที่รอเกมมองเขาราวกับว่าพวกเขากำลังดูสัตว์ประหลาด เซี่ยเซี่ยรีบเข้าไปกอดถังอูหลินกัปตันเยี่ยมมากเยี่ยมมากคุณชนะจริงๆ ถังอูหลินกลอกตาด้วยความโกรธ คุณหมายความว่ายังไงคุณชนะจริงๆยังไงก็ตามใครคนนั้นอย่าลืมนะ เล่อเจิ้งอยู่ลดศีรษะของเขาและพูดอย่างหดหู่คุณมีพลังมากขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กรงเล็บมังกรทองกลายเป็นสองอันตั้งแต่เมื่อไหร่ อย่างไรก็ตามไม่ควรนับการแข่งขันนี้พวกเขาไม่แม้แต่จะปล่อยชุดเกราะต่อสู้แม้ว่าคุณจะชนะคุณจะไม่ได้รับเกียรติไม่ใช่ว่าคุณเอาชนะคู่ต่อสู้ได้จริงๆฉันเต็มใจเดิมพันกู่เย่พูดอย่างเหยียดหยามคุณคิดว่าเขาจะไม่ปล่อยชุดเกราะจริงๆหรือเขาบอกว่ามันฟังดูยิ่งใหญ่ แต่จริงๆแล้วเขาไม่มีความสามารถที่จะควบคุมชุดเกราะได้ ทั้งอูหลินผงะคุณพูดแบบนั้นได้ยังไง กู่เย่กล่าวว่าเขามั่นใจในทักษะวิญญาณของเขามากเกินไป ครั้งแรกที่คุณทำลายรัศมีการกลับด้านและโจมตีด้วยกรงเล็บของมังกรทอง แม้ว่าหางของเขาจะปกป้องเขา ความจริงแล้วหางทั้งห้าของเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส ถ้าฉันเดาถูกต้องแล้วชุดเกราะต่อสู้ของเขาต้องสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับส่วนหางแม้แต่หางก็ถูกตัดขาดครึ่งและหางทั้งห้าหางก็บาดเจ็บสาหัสเขาจะใช้ชุดเกราะต่อสู้ได้อย่างไร เมื่อชุดเกราะต่อสู้ปะทะกันอย่างรุนแรงผลก็คือหางหักจริงๆไม่จำเป็นต้องมากเกินไป ถ้าหากความแข็งแกร่งของเขาจะลดลงอย่างมาก ดังนั้นอูหลินจึงชนะเกมนี้และเขาชนะอย่างหมดจดคู่ต่อสู้สมควรแพ้ใครก็ตามที่ปล่อยให้เขาดูถูกดูแคลนมนุษย์ จากนั้นทางอูหลินก็ตระหนักได้ว่าเขาคิดถึงผู้ชายคนนั้นมากจริงๆแต่ข้าก็อดคิดไม่ได้ว่าแม้โชคของข้าจะสวนทางกับฟ้าแต่ก็นับว่าโชคดีไม่น้อยที่คนอื่นดูถูกดูแคลน มิฉะนั้นหากสู้มู่ระมัดระวังมากกว่านี้และด้วยชุดเกราะต่อสู้มันอาจจะยากเกินไปสำหรับเขาที่จะชนะ แน่นอนเขามีไพ่ตายเป็นเพราะเขาระวังชุดเกราะของคู่ต่อสู้ทำให้ทางอูหลินไม่เคยปล่อยจักรพรรดิเงินครามตั้งแต่ต้นจนจบ เล่อเจิ้งอยู่ก้มหน้าลงอย่างหดหู่สำหรับเขาแล้ววิญญาณหมื่นปีนั้นมีค่ามหาศาล ไปเร็วเข้าอูหลินชนะวิทยาลัยสัตว์ประหลาดความโกลาหลค่อนข้างใหญ่หยวนเอินเตือนเธออายุมากที่สุดในกลุ่มและมีบุคลิกที่สงบที่สุด หัวใจของถังอูหลินสั่นสถานใช่แล้วนี่คือสถานที่ของอาณาจักรชิงหลัวและเขาเอาชนะผู้คนจากวิทยาลัยสัตว์ประหลาดซึ่งเป็นการระเบิดครั้งใหญ่สำหรับพวกเขา ทั้ง8คนไม่ได้อยู่อีกต่อไปและรีบออกจากพื้นที่รอและกลับไปที่โรงแรม หลังจากการแข่งขันรอบที่2ในการแข่งขันประเภทบุคคลต่างผ่านเข้ารอบ ยกเว้นกูเย่สวีเสี่ยวเหยียนและซูลี่จือไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันรายบุคคลความสามารถหลักของสวีเสี่ยวเหียนยังอยู่ในการควบคุมและพลังโจมตีของเขายังอ่อนแออยู่เล็กน้อย เมืองชิงหลัวทั้งหมดอยู่ในความโกลาหลในเวลานี้และซูมู่ซึ่งเป็นอันดับที่3ในบรรดาราชาทั้ง8ของวิทยาลัยสัตว์ประหลาดก็พ่ายแพ้ แม้ว่าเขาจะแพ้โดยไม่ใช้ชุดเกราะต่อสู้แต่เขาก็ยังพ่ายแพ้ยิ่งกว่านั้นเขายังคงพ่ายแพ้ต่อคู่ต่อสู้ที่มีระดับพลังยุทธต่ำกว่าเขาเอง มันไม่น่าเชื่อเลยนี่เป็นความผิดหวังที่ใหญ่ที่สุดที่เกิดขึ้นในการแข่งขันครั้งนี้ ฝ่ายควบคุมเอาชนะฝ่ายโจมตีและสู้มู่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ควบคุมอันดับหนึ่งในวิทยาลัยสัตว์ประหลาดดังนั้นเขาจึงงอแพ้แบบนี้ สักพักทางอูหลินก็มีชื่อเสียงและในไม่ช้าข้อมูลเกี่ยวกับเขาก็เริ่มแพร่กระจายไปทั่วชิงหลัวเมืองมากจนแพร่กระจายไปทั่วทั้งทวีปชิงหลัว เชรคชื่อนี้ปรากฏในการมองเห็นและการได้ยินของผู้คน ตอนนั้นพวกเขาจำได้ว่าในทวีปโต้หลัวอันไกลโพ้นมีวิทยาลัยเชรคอยู่ นี่เป็นการปะทะกันครั้งแรกในด้านสว่างวิทยาลัยสัตว์ประหาดแพ้วิทยาลัยเชรค เสียงกระสับกระส่ายมากมายดังขึ้นสบทสาปแช่ง และแม้แต่บางคนมาปิดล้อมโรงแรมซิงหลัวรอย่านในคราวเดียวและถูกรัฐบาลกวาดต้อนโดยใช้กำลังทหาร แต่ก็มีคนที่สงบซึ่งได้ทำการวิเคราะห์และวิจัยอย่างละเอียดเกี่ยวกับการต่อสู้ครั้งนี้ สวัสดีทุกคนฉันชื่อฟางเอ๋อฉันเป็นผู้บรรยายการแข่งขันถึง3ครั้ง การแข่งขันที่จัดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ทำให้เกิดความโกลาหลก่อนอื่นฉันหวังว่าทุกคนจะสงบสติอารมณ์ได้ และเข้าร่วมการแข่งขันด้วยทัศนคติที่สมดุลให้ความสนใจกับเกมนี้ที่น่าตื่นเต้นอย่างยิ่งในขณะเดียวกันฉันก็เต็มใจที่จะวิเคราะห์เกมนี้ในนามของฉันเอง ฟางเอ๋อเป็นหญิงสาวสวยที่ดำรงตำแหน่งสำคัญในโลกแห่งปรมาจารย์จิตวิญญาณในทวีปชิงหลัวไม่ใช่เพราะความแข็งแกร่งของเธอเอง แต่ฟางเอ๋อไม่ได้เป็นปรมาจารย์จิตวิญญาณเมื่อจิตวิญญาณการต่อสู้ของเธอตื่นขึ้นมันไม่มีพลังวิญญาณที่จะติดตามมันแม้แต่เธอก็ยังไม่ใช่วิศวกรวิญญาณด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามเธอรักอาชีพของปรมาจารย์จิตวิญญาณมากกว่าใครๆ แม้ว่าเธอจะล้มเหลวในการเป็นปรมาจารย์แต่เธอก็ทุ่มเทพลังทั้งหมดที่มีให้กับการวิจัยของปรมาจารย์ตวิญญาณเป็นเวลากว่า10 ปีแล้ว ที่ฉันได้สอนหลักสูตรของปรมาจารย์จิตวิญญาณทั้งหมดตั้งแต่ระดับพื้นฐานไปจนถึงขั้นสูงและมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับปรมาจารย์จิตวิญญาณชุดเกราะต่อสู้ และหุ่นยนต์เขาได้เขียนทความมากมายและได้รับการยกย่องอย่างเป็นเอกฉันท์จากชุมชนปรมาจารย์จิตวิญญาณ ในเวลาเดียวกันเพราะเธอเป็นผู้หญิงที่สวยด้วยคำพูดที่เฉียบคมและโดนตอกตะปูหลังจากแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการแข่งขันของปรมาจารย์จิตวิญญาณมาระยะหนึ่ง เธอจึงกลายเป็นที่นิยมอย่างรวดเร็วทั่วประเทศและกลายเป็นผู้บรรยายที่มีชื่อเสียงในปรมาจารย์จิตวิญญาณโลกของทวีปชิงหลัว ต่อมาเมื่ออายุได้ 16 ปี เธอได้เข้าร่วมในงานวิจารณ์เป็นครั้งแรกในการแข่งขันและประสบความสำเร็จอย่างมากและมีชื่อเสียง จนถึงตอนนี้เด็กอายุ 22 ปีคนนี้แสดงความคิดเห็นเป็นครั้งที่ 3 ในการแข่งขัน ไม่ว่าในใจของสามัญชนหรือปรมาจารย์วิญญาณเธอเป็นเหมือนเทพธิดา คำกล่าวของฟางเอ๋อในสื่อสาธารณะดึงดูดความสนใจของผู้คนจำนวนมากในทันที ร่างของฟางเอ๋อปรากฏขึ้นบนหน้าจอแนะนำวิญญาณแต่ละหน้าจอเธอสวมชุดสีขาวและดูเรียบร้อยและเป็นระเบียบผมของเธอถูกหวีอย่างประณีต แก้มที่งดงามของเธอนั้นบางเล็กน้อยแต่ดวงตากลมโตของเธอนั้นแหลมคมเมื่อเธอยิ้มลักยิ้มสองอันจะปรากฏบนแก้มของเธอซึ่งน่ายินดีมาก ผู้คนที่วุ่นวายและผันผวนมองไปที่หน้าจอและความสนใจของพวกเขาก็ถูกเบี่ยงเบนไปด้วย ฉันคิดว่าทุกคนอยากรู้ว่าทำไมสู้มู่จากวิทยาลัยสัตว์ประหลาดถึงแพ้เกมนี้เท่าไหร่ที่มันเป็นอุบัติเหตุและเท่าไหร่ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ จากนั้นในนามของฉันเองวิเคราะห์เกมนี้สำหรับทุกคน การแสดงออกของฟางเอ๋อเริ่มจริงจังเธอเชื่อเสมอว่าการอธิบายการแข่งขันของปรมาจารย์จิตวิญญาณนั้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเป็นอาชีพที่สำคัญที่สุดของเธอด้วย ฉันดูวิดีโอเกมอย่างระมัดระวัง3 ครั้ง แม้ว่าฉันจะยังไม่สามารถเห็นความลึกลับทั้งหมดได้แต่ฉันควรจะมีข้อมูลโดยตรง ตอนนี้ฉันจะแบ่งปันกับคุณก่อนอื่นฉันต้องการเน้นย้ำว่านี่เป็นเพียงเกม ฉันหวังว่าทุกคนจะไม่นำความรู้สึกชาติใดๆมาใช้และในขณะเดียวกัน ฉันหวังว่าทุกคนจะดูอย่างใจเย็นในขณะเดียวกันคำอธิบายที่ฉันทำขึ้นเป็นเพียงการแสดงถึงตัวฉันเองเท่านั้นไม่ได้แสดงถึงความคิดเห็นอย่างเป็นทางการใดๆหลังจากพูดแบบนี้หน้าจอก็เปลี่ยนเป็นฉากการแข่งขันซึ่งเป็นวิดีโอการแข่งขันระหว่างถังอูหลินและซู่มู่ วิดีโอหยุดก่อนที่ทั้งสองจะต่อสู้กัน บทที่633การวิเคราะห์ ก่อนอื่นให้ฉันแนะนำผู้เข้าแข่งขันทั้งสองโดยละเอียดสู้มู่นักเรียนในลานภายในของวิทยาลัยสัตว์ประหลาดเป็นหนึ่งใน8ราชาแห่งสวรรค์แห่งวิทยาลัยสัตว์ประหลาดปรมาจารย์จิตวิญญาณประเภทการควบคุมขั้นสูง รู้จักกันในชื่อผู้เชี่ยวชาญวิญญาณประเภทควบคุมอันดับหนึ่งในวิทยาลัยสัตว์ประหลาดในบรรดาเพื่อนๆของเขาเขายังเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญวิญญาณประเภทควบคุมที่ดีที่สุดในทวีปชิงหลัว ถังอูหลินจากทวีปชิงหลัวเกิดที่วิทยาลัยเชรคพลังวิญญาณของเขาอยู่ระหว่าง 41-43 จิตวิญญาณการต่อสู้ประเภทมังกรแข็งแกร่งและเป็นเจ้าจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของแผนกโจมตีอื่นๆไม่ทราบข้อมูล ไม่ต้องสงสัยเลยว่าข้อมูลเกี่ยวกับซูมู่นั้นค่อนข้างละเอียด แต่มีข้อมูลน้อยมากเกี่ยวกับถังอูหลินเรารู้แค่ว่าถังอูหลินมาจากทวีปโต้หลัวและข้อมูลเกี่ยวกับเขาล้วนได้รับมาจากการวิเคราะห์ของ ตามข้อมูลของผู้เล่นทั้งสอง เราสามารถตัดสินได้ว่าจากมุมมองของความแข็งแกร่งผู้เล่นสู้มู่ควรปราบปรามฝ่ายตรงข้ามอย่างสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามมีสถิติที่คุณอาจไม่เคยสังเกตและฉันจะแยกรายการมันด้วยผู้เล่นสู้มู่อายุ 19 ปี 8 เดือนผู้เข้าแข่งขันถังอูหลินอายุ 15 ปีไม่ทราบเดือนที่แน่นอน ทันทีที่คำพูดนี้ออกมาผู้คนของจักรวรรดิสตาหลัวที่กำลังดูหน้าจอก็เกิดความโกลาหลอีกครั้ง 19-15 ช่องว่างระหว่างวัยที่มากพอที่จะพิสูจน์หลายสิ่งหลายอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่คุ้นเคยกับปรมาจารย์วิญญาณเป็นอย่างดีและรู้ว่ามันหมายถึงอะไร คำพูดต่อไปของฟางเอ๋ยยิ่งทำให้โลกแตกเป็นเสี่ยงๆดังนั้นข้อสรุปของฉันคือไม่ว่าผู้เล่นสู้มู่จะแพ้เพราะความประมาทหรือไม่ก็ตามเขาก็แพ้ในแง่ของความสามารถและความแข็งแกร่งเขาด้วยกว่าผู้เล่นคนนี้จากระยะไกล ฟางเอ๋อต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมากในการพูดเรื่องนี้เพราะเธอมีแนวโน้มที่จะเผชิญกับคนที่ถูกคนอื่นกล่าวหา และแน่นอนว่ามีคนไม่กี่คนที่ช่วยเหลือคนที่ไม่ช่วยเหลือแต่นั่นคือสิ่งที่เธอพูดและเธอพูดอย่างหนักแน่น ถ้าอย่างนั้นเรามาวิเคราะห์การแข่งขันในวันนี้โดยสังเขปไม่ต้องสงสัยเลยว่าสู้มู่ถือไพ่เหนือกว่าในตอนแรก วิดีโอเริ่มเล่นและฟางเอ๋อก็เริ่มอธิบายทักษะวิญญาณแต่ละอย่างของสู้มู่โดยละเอียดและอธิบายผลกระทบและหน้าที่ของการปลดปล่อยทักษะวิญญาณและสาเหตุที่ถังอูหลินมีปฏิกิริยา การบันทึกหยุดลงในขณะที่ถังอูหลินกำลังจะร่ายกรงเล็บมังกรทอง นี่คือจุดเปลี่ยนของเกมจุดเปลี่ยนสำคัญอาจกล่าวได้ว่าสู้มู่แพ้เพราะการโจมตีครั้งต่อไปของถังอูหลิน ดังนั้นแม้ว่าสู้มู่จะแพ้เกมนี้แต่ก็ไม่ใช่เพราะการสูญเสียถังอูหลินแต่ตัวเขาเอง เขามั่นใจในการควบคุมของตัวเองมากเกินไปและมั่นใจในรัศมีการกลับตัวมากเกินไปและเขาไม่เคยคิดว่าคู่ต่อสู้ที่มีการฝึกฝนที่ได้กว่าเขาจะสามารถโจมตีทะลุรัศมีการกลับตัวได้ ภาพเปลี่ยนเป็น slow motion และแสงของกรงเล็บของมังกรทองค่อยๆปรากฏขึ้นบนหน้าจอจนกระทั่งมันทะลุรัศมีการพลิกกลับและชนกับหางจิ้งจอกทั้ง5ของสู้มู่ และภาพก็หยุดนิ่งอีกครั้ง ผู้ชมสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่าขนสุนัขจิ้งจอกชิ้นใหญ่ถูกตัดออกและใบมีดแสงสีทองเข้มก็ตัดหางอย่างน้อยครึ่งหนึ่งและผ่านไปในพริบตา จากนั้นภาพก็หันไปที่ใบหน้าของซูมู่อีกครั้งในขณะนั้นสีหน้าทั้งหมดของซูมู่บิดเบี้ยวและเจ็บปวดอย่างมากอย่างเห็นได้ชัด ใช่หลังจากการโจมตีครั้งนี้ดูเหมือนว่าซูมู่จะระเบิด แต่ในความเป็นจริง เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการโจมตีครั้งนี้จิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาคือจิ้งจอกเก้าหางเลือดของเขาคือจิ้งจอกเก้าหางและหางของจิ้งจอกคือจิ้งจอกเก้าหาง แหล่งที่มาของความแข็งแกร่งแหล่งที่มาของความแข็งแกร่งได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงและอาการบาดเจ็บที่เขาได้รับสามารถจินตนาการได้ ดังนั้นเมื่อถังอูหลินกวาดต้อนผ่านการโจมตีเต็มกำลังของเขาในภายหลังเขาก็ยอมรับ ฉันคิดว่าเขาอาจจะไม่สามารถปล่อยชุดเกราะต่อสู้ได้แทนที่จะไม่เต็มใจที่จะปล่อยมัน อาการบาดเจ็บที่หางของเขาน่าจะร้ายแรงมากและจำเป็นต้องได้รับการรักษาโดยเร็วที่สุด สรุปแล้วซูมู่ไม่ได้รู้สึกผิดเมื่อเขาแพ้ในแง่หนึ่งเขาแพ้ให้กับตัวเอง สำหรับว่าเขาสามารถเอาชนะถังอูหลินได้หรือไม่หากเขาปล่อยชุดเกราะต่อสู้ล่วงหน้าหรือถ้าเขามากกว่านั้นระมัดระวังในการต่อสู้ ฉันจะไม่วิเคราะห์สิ่งที่ไม่รู้จักนี้แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือผู้เล่นถังอูหลินอาจมีความสามารถอื่นที่ไม่ได้ใช้งานมันยังคงเป็นปริศนาว่าวิญญาณการต่อสู้ของเขาคืออะไรทำไมแหวนวิญญาณของเขาถึงเป็นสองทอง ใช่มันเป็นปริศนาเช่นกัน ฉันหวังว่าเกมต่อไปจะไขปริศนาให้เราได้ขณะเดียวกันฉันได้ตัดสินใจว่าตั้งแต่เกมนี้ฉันจะเล่นทุกเกมถัดไปเกี่ยวกับผู้เล่นคนนี้จากวิทยาลัยเชรคการวิเคราะห์ ในท้ายที่สุดฉันไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องแย่สำหรับเราที่นักเรียนของวิทยาลัยเชรคจะเข้าร่วมการแข่งขันนี้ การสามารถช่วยผู้เล่นของเราแม้แต่ผู้เล่นชั้นนำให้พบปัญหาเป็นสิ่งที่ดีมากกว่าสิ่งที่ไม่ดี ความล้มเหลวไม่น่ากลัวแต่เราต้องเริ่มจากบทเรียนจากความล้มเหลวความล้มเหลวนั้นเท่านั้นที่จะเป็นแม่ที่ประสบความสำเร็จได้มิฉะนั้น ในตอนท้ายฟางเอ๋อทำสีหน้าที่ทำอะไรไม่ถูก การออกอากาศสิ้นสุดลงที่นี่ แน่นอนว่ามีเสียงตะโกนและสาปแช่งแต่ส่วนใหญ่เป็นคนใจเย็น การวิเคราะห์ของฟางเอ๋อดูเหมือนว่าจะมีอคติต่อถังอูหลินแต่ตั้งแต่ต้นจนจบความหมายที่อยู่ในนั้นเกี่ยวกับการกระตุ้นให้วิทยาลัยสัตว์ประหลาด และชนชั้นสูงของปรมาจารย์วิญญาณอาวุโสทุกคนที่เข้าร่วมทั่วทั้งทวีปเข้าร่วมในการแข่งขันทวีปชิงหลัวผู้เล่นในการแข่งขัน คู่ต่อสู้ที่ทรงพลังมาถึงแล้วหากคุณยังให้ความสนใจกับคู่ต่อสู้ของคุณไม่เพียงพอในเกมความล้มเหลวครั้งต่อไปน่าจะเป็นของคุณ แน่นอนว่าการวิเคราะห์ของเธอค่อนข้างเป็นการส่วนตัวสำหรับซูมู่ท้ายที่สุด คำพูดที่สวยงามของซูมู่เมื่อเขายอมรับความพ่ายแพ้ในที่สุดก็ถูกเปิดเผยในแง่หนึ่ง ทุกคนในวิทยาลัยเชรคที่กลับมาที่โรงแรมเห็นคำอธิบายนี้และไม่มีทางที่พวกเขามองไม่เห็นมีจอแขวนอยู่ที่ล็อบบี้โรงแรม การวิเคราะห์นั้นละเอียดถี่ถ้วนมากตอกตะปูบนหัวเซี่ยเซี่ยยอดไม่ได้ที่จะอุทานด้วยความชื่นชม ทั้งอูหลินพยักหน้าเล็กน้อยคำอธิบายนี้ไม่ง่ายดูเหมือนว่าเราต้องระวังให้มากขึ้นในเกมต่อๆไปและซ่อนสิ่งที่ควรซ่อนไว้ มิฉะนั้นฝ่ายตรงข้ามจะค้นพบความลับมากขึ้นและเกมต่อๆไปก็จะมีมากขึ้นยากแต่เธออธิบายด้วยวิธีนี้จะไม่ง่ายที่จะใช้ประโยชน์จากมันในอนาคต มันไม่ง่ายสำหรับเขาที่จะชนะในวันนี้มันเป็นภาระทางร่างกายที่ค่อนข้างหนักสำหรับเขาที่จะควบคุมการควบคุมที่แข็งแกร่งของซูมู่แต่ผลสุดท้ายก็ยังน่าพอใจ แต่มันเป็นความบังเอิญเล็กน้อยที่จะชนะหากซูมู่มุ่งเน้นไปที่เกมนี้ตั้งแต่เริ่มต้นมันจะไม่ง่ายสำหรับเขาที่จะชนะ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามในที่สุดมันก็ผ่านระดับหนึ่งการแข่งขันประเภทบุคคลรอบก่อนหน้านี้เป็นรอบน็อกเอาท์ทั้งหมดในการแข่งขัน1 ต่อ 1เป็นไปไม่ได้ที่จะได้เห็นซูมู่อีก สำหรับส่วนที่เหลือของวิทยาลัยสัตว์ประหลาดหลงเย่เป็นคนที่ถังอูหลินกลัวมากที่สุดความแข็งแกร่งของมังกรบ้านั่นยังคงเป็นปริศนามาจนถึงปัจจุบัน แรงกดดันจากความคิดเห็นสาธารณะแรงกดดันจากสนามเหย้าของทวีปชิงหลัวและแรงกดดันจากวิทยาลัยสัตว์ประหลาดทำให้ทุกคนกลับไปที่ห้องเพื่อฝึกฝนต่อหลังจบเกมเย่ชิงหลานเป็นข้อยกเว้น เพราะเธอต้องทำชุดเกราะต่อไปชุดเกราะต่อสู้ของพันธมิตรกำลังรอเธอสร้างในขณะเดียวกันเธอเองก็กำลังสั่งสมประสบการณ์ในการผลิตอย่างต่อเนื่อง โดยมองหาความรู้สึกในการสร้างส่วนประกอบหลักของชุดเกราะต่อสู้แบบคำเดียวในอนาคต เย่ชิงหลานมักเป็นคนที่เงียบที่สุดในทีมแต่ก็แข็งแกร่งที่สุดเช่นกันแม้ว่าเธอจะไม่พูดอย่างผิวเผินแต่ทรัพยากรของทั้งทีมก็จดจ่ออยู่กับเธอและเธอก็หมดหวังยิ่งกว่าใครๆถ้าจะบอกว่าในทีมเช็คคนที่น่าจะกลายเป็นปรมาจารย์ชุดเกราะต่อสู้คำเดียวได้มากที่สุดก็คงเป็นเธออย่างไม่ต้องสงสัย ความไม่พอใจครั้งใหญ่ปะทุขึ้นไม่เพียงแต่ไม่ทำให้อิทธิพลของการแข่งขันนี้อ่อนแอลงเท่านั้นแต่ยังแข็งแกร่งขึ้นอีกด้วยนอกเหนือจากการรักษาความสงบเรียบร้อย เจ้าหน้าที่ของทวีปชิงหลัวไม่ได้ให้คำชี้แจงใดๆ ทุกอย่างเป็นไปตามกระแสและฉันดีใจที่เห็นมันสำเร็จ